ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ คืนหลอน ก่อนรับชม และรับฟัง อย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ เพื่อให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับ คุณคืนหลอนที่ได้เล่าเรื่องราวสุดสยองผ่านรายการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาให้เพื่อนๆได้ฟังกัน โดยคุณคืนหลอนเปิดเผยถึงประสบการณ์ตรงๆที่เจอแบบจะๆให้ฟังว่า ตอนนั้นตนเพิ่งเข้ามากรุงเทพใหม่ๆมารับจ้างขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างแถวพุทธมณฑลซึ่งตนก็รับป้าแม่บ้านคนหนึ่งมาส่งยังบ้านหลังหรูอีกซอยหนึ่งเป็นประจำ รับส่งได้สักพักตนก็เลยบอกกับคุณป้าคนนั้นว่า สนใจเป็นลูกค้าประจำไหม จะได้มารับมาส่งให้ตลอดซึ่งคุณป้าก็ตอบตกลงสำหรับบ้านดังกล่าวเป็นบ้านหลังใหญ่ที่ร่มรื่นมากมีต้นไม้เต็มไปหมด ส่วนป้าแม่บ้านก็ให้ตนไปรับและส่งทุกวันพระ ซึ่งตนก็ไม่ถามไถ่ถึงเหตุผล รู้แค่เพียงว่าบ้านหลังนี้มีชายหญิงคู่หนึ่งอาศัยอยู่เพราะเขาไปรับไปส่งป้าแกทีไรก็จะเห็นเขายืนมองอยู่ตรงหน้าต่างเสมอๆต่อมาเมื่อไปนั่งคุยกับเพื่อนวินมอเตอร์ไซค์ด้วยกัน ก็ถามไถ่กันตามปกติว่า แม่บ้านลูกค้าประจำของตนเนี่ย ตนไปส่งเขาที่ไหนมาบ้าง เมื่อตนบอกไปว่าส่งที่บ้านหรูหลังดังกล่าว เพื่อนๆก็บอกว่าบ้านหลังนี้น่ะเขาเก็บศพไว้บนบ้านนะ ส่วนตนก็ไม่เชื่อเพราะบ้านหลังนั้นเหมือนบ้านที่มีคนอยู่ปกติแถมยังมีแม่บ้านเข้าออกไปทำความสะอาดอีกด้วยจนกระทั่งวันหนึ่ง แม่บ้านวานให้ตนช่วยยกของตรงบริเวณชั้นล่างออกมาหน่อยขอเวลาตนเพียงแป๊บเดียวเท่านั้นตนก็เลยเข้าไปช่วย พอเข้าไปในบ้านหลังนั้นก็พบเฟอร์นิเจอร์หรูหรามากมายดูสะอาดเรียบร้อยเหมือนมีคนอยู่ตลอดเวลา แต่แล้วแม่บ้านก็บอกให้ตนช่วยยกของขึ้นชั้นสอง ซึ่งเมื่อยกเสร็จแม่บ้านก็ลงไปหยิบของโดยบอกกับตนว่า รออยู่ข้างบนแป๊บหนึ่งนะ และอย่าเปิดห้องห้องนี้เพราะเป็นห้องของเจ้านายพอแม่บ้านลงไปปุ๊บคำที่เพื่อนวินมอเตอร์ไซค์บอกไว้ว่าบ้านหลังนี้เก็บศพไว้ในบ้านก็ผุดขึ้นมาในหัวทันทีตนก็เลยจะเดินไปยังห้องห้องนั้นเพราะอยากพิสูจน์ให้เพื่อนๆรู้ว่าบ้านหลังนี้มันไม่มีอะไร เป็นเพียงบ้านคนธรรมดาธรรมดาแต่พอตนกำลังจะเดินไปก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงผู้ชายคนหนึ่งเดินอยู่บริเวณห้องโถงข้างๆและหายเข้าไปอีกห้องหนึ่ง ต่อมาเมื่อตนเห็นว่าผู้หญิงและผู้ชายคู่นั้นเดินเข้าไปแล้ว ก็ตรงไปยังห้องที่แม่บ้านห้ามเข้าทันที เมื่อตนบิดลูกบิดดังแกลกและผลักประตูเข้าไป ก็พบว่าในห้องนั้นมีเตียงนอนขนาดใหญ่ และตู้เสื้อผ้าเหมือนห้องนอนปกติ แต่เมื่อตนกำลังเปิดประตู จู่ๆหางตาซ้ายตนก็เหลือบไปเจอโลงแก้ว ข้างในบรรจุร่างไร้ลมหายใจของสองชายหญิงที่ตนเห็นเป็นประจำตรงหน้าต่างดังกล่าว ซึ่งศพอยู่ในชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวนอนอยู่ข้างๆกันในโลงนั้น ตนตกใจมาก แต่ก็โวยวายไม่ได้ เพราะป้าแม่บ้านเตือนแล้วว่าห้ามเปิด ตนจึงค่อยๆเดินลงบันไดไป ด้วยอาการช็อกและกลัวขั้นสุด ขาของตน อยู่ๆก็สั่นพับๆๆยืนไม่ไหว แทบจะร่วงตกบันไดได้เลยทีเดียว แล้วพอตนหันไปที่ประตูห้องนั้น ก็เห็นผู้หญิงผู้ชายดังกล่าว ยืนอยู่หน้าห้องในสภาพตัวซีดๆ ตนจึงรีบก้าวลงไปอีกขั้น พอหันมาอีกครั้ง ก็เจอสองคนนั้นยืนอยู่ตรงทางลงบันได คุณคืนหลอนเล่าต่อไปว่า คราวนี้ตนก็สติกระเจิงวิ่งลงบันไดทันที และสวนกับป้าแม่บ้านอย่างไว แต่แกกลับจับแขนตนเอาไว้ทัน แล้วก็ดุตนว่า ฉันบอกแล้วว่าอย่าเปิดอย่าเปิด เจอศพแล้วเป็นยังไงล่ะ แล้วอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใครนะ ซึ่งตนก็พยักหน้า แต่ก็บอกว่า ป้าไปคุยกันนอกบ้านดีกว่า ตนอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว เมื่อออกมานอกบ้าน ตนก็บอกป้าเลยว่า ตนไม่ได้เจอแค่ศพนะ แต่ตนเจอผีด้วย เป็นผีชายหญิงที่ตนเคยเห็นตอนมาส่งป้าทุกครั้ง แล้วถามป้าต่อว่า ทำไมเขาถึงเก็บศพไว้ในบ้าน ทำไมไม่ประกอบพิธีทางศาสนา ป้าแม่บ้านก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังว่า ผัวเมียคู่นี้แต่งงานกันใหม่ๆ และบ้านหลังนี้ก็เป็นเรือนหอของพวกเขา จากนั้นเขาก็ไปฮันนีมูนกัน แต่ขากลับเนี่ยสิ ได้เกิดอุบัติเหตุ เสียชีวิตทั้งคู่ ซึ่งญาติญาติของทั้งคู่ทำใจไม่ได้ อีกทั้งครอบครัวฝ่ายชายยังฝันว่า ผู้ชายไม่อยากให้ไปไหน อยากอยู่บ้านหลังนี้ ถึงเวลาก็จะมีคนเข้ามาฉีดสวาลีนศพ มีแม่บ้านผลัดเปลี่ยนมาทำความสะอาดแทบทุกวัน ส่วนตนมีหน้าที่เอากับข้าวมาให้ทุกวันพระ จบแล้วนะครับ สำหรับเรื่อง ตำนานบ้านเก็บศพ ย่านบางแวก แถวพุทธมณฑลสายหนึ่ง ขอขอบคุณเรื่องราวหลอนๆจากกระทู้พันทิป สมาชิกหมายเลข สี่หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดสามเจ็ด ด้วยนะครับ ใครที่มีเรื่องราวหลอนๆที่น่าสนใจ แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับ